สวัสดีนักศึกษาทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ระบบการปัจฉิมนิเทศออนไลน์ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ สำหรับการปัจฉิมนิเทศในรูปแบบออนไลน์ครั้งนี้ นักศึกษาจะได้พบกับคลิปวิดีโอทั้งหมด สี่ คลิปด้วยกันค่ะ คลิปที่ หนึ่ง ปัจฉิมโอวาทจากท่านนายกสภามหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์พิเศษชัยสิทธิ์ตราชูธรรม คลิปที่ สอง ปัจฉิมโอวาทจากท่านอธิการบดี รองศาสตราจารย์ดรประมุขอุณหะเลหกะค่ะ คลิปที่ สาม การเตรียมตัวเมื่อสำเร็จการศึกษาจากสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน และสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ คลิปที่ สี่ แนวคิดการใช้ชีวิตหลังจบการศึกษา โดยคณบดีแต่ละคณะของนักศึกษาค่ะ หลังจบคลิปวิดีโอ ใต้คลิปวิดีโอจะมีปุ่มให้นักศึกษาเข้าไปทำแบบทดสอบหรือปุ่มควิส โดยมีเงื่อนไขว่านักศึกษาจะต้องทำแบบทดสอบให้ได้อย่างน้อยร้อยละแปดสิบ จึงจะถือว่าผ่านขั้นตอนการปัจฉิมนิเทศในคลิปนั้นๆ ทำแบบนี้จนครบทั้ง สี่ คลิปเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการทำแบบประเมินความพึงพอใจ ต่อการปัจฉิมนิเทศในรูปแบบออนไลน์ครั้งนี้ค่ะ ถ้าหากนักศึกษาติดปัญหาในการใช้งานระบบ สามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ Official Account ของสำนักวิทยาบริการ และเทคโนโลยีสารสนเทศได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เชิญชมคลิปได้เลยค่ะ